ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว สภาพรอบๆคัน พี่มดแดงมอเตอร์นะคะ จะเป็นเครื่อง 200 cc นะคะ มีเกียร์ slow ค่ะ นี่เป็นสภาพรอบๆคันก่อนล้างนะคะ ก่อนล้างทำความสะอาดค่ะ กระบะเปิดได้ 3 ด้านค่ะ ยกดัมได้ด้วยมือนะคะ อันนี้เช็คสภาพ ก่อนค่ะ รีวิวสภาพรอบคันก่อนเนาะ นี่จะเป็นเกียร์ slow นะคะ เกียร์ high เกียร์ low อันนี้จะเป็นสตาร์ทเท้าค่ะ เบรกเท้าค่ะ นี่ค่ะ สภาพด้านหน้าจะประมาณนี้เลยนะคะ เป็นรถมือสองค่ะ ถังใหญ่ๆเลยค่ะ เครื่อง 200 cc นะคะ อันนี้สภาพยังไม่ได้ล้างนะคะ เรามาดูระบบสตาร์ทค่ะ ไฟขึ้นนะคะ ตัวนี้ ระบบสตาร์ท นี่ค่ะ อันนี้คือติดแล้วค่ะ จะมีเสียงอันนี้หน่อยนะคะ มันขยับนี่แบบนี้นะคะ นี่ ค่ะ ประมาณนี้เลย อันนี้น่าจะเป็นวัดรอบนะคะ อันนี้เกียร์น้ำมันค่ะ วัดรอบ อันนี้จะเป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังค่ะนี่เกียร์ 1 2 3 4นะคะ เบรกมือค่ะ ค่ะประมาณนี้เลย สนใจก็ทักแชทนะคะ หรือว่าโทร 0928350233 นะคะ พี่ๆคนไหนสนใจจับจองได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ